สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเพจมิตซูป้ายแดงซื้อง่าย by เปิ้ลนะคะ วันนี้เปิ้ลมีส่งมอบรถมิตซูนะคะมิราจให้กับลูกค้านะคะ เป็นรุ่น standard ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นสีขาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะโปรฟรีดาวน์เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเปิ้ลแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เปิ้ลแถมเป็นสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ให้กับลูกค้า สเกิร์ตเป็นลายนี้เลยค่ะ สเกิร์ตนะคะสี่ชิ้นที่แถมให้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นลายดำตัดแดงแบบนี้นะคะ ทำให้สีรถเนี่ยดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ ตัวรถดูโดดเด่นยิ่งขึ้น แล้วเปิ้ลก็แถมเบ้ามือจับให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับกันสาดข้างนะคะของมิราจนะคะ และที่ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ เท่ๆสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ มาดูด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายสเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้นะคะ เป็นลายของวิกเตอร์นะคะ มาดูภายในนะคะว่าเปิ้ลแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ เปิ้ลแถมเป็นผ้ายาง เป็นผ้ายางกระดุมนะคะ แบบอย่างดีเลยเกรด เอ เลยนะคะ ตัดขอบแดงค่ะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถให้เหมือนเดิมค่ะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ซี วี ที ค่ะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ มาด้านหลังค่ะ ผ้ายาง ผ้ายางสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีสครับสครับเพจกันรอยด้วยนะคะ ของมิราจ ได้ครบแบบนี้เลยนะคะ มีผ้าคลุมรถให้ด้วย ในส่วนด้านท้ายนะคะ ก็จะมี ถาดท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลไปส่งรถให้ลูกค้านะคะ อ่าแถวนี้แหละใกล้ๆกัน ก็เดี๋ยวยังไงลูกค้านะคะ เปิ้ลฝากไว้นิดนึงนะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบนี้ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถได้จริง โทรสอบถามเปิ้ลได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก ห้า ศูนย์ หก เก้า สี่ เก้า เปิ้ลฝากกดติดตามกดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้ลทำงาน แล้วก็ทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้ากันนะคะ ว่าโปรฟรีดาวน์ออกรถได้จริงเนี่ยทำยังไง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเปิ้ล มาแนะนำลูกค้านะคะ กดติดตามเปิ้ลไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไปส่งรถลูกค้ากันค่ะ